พี่น้องจ้า มื้อนี้สายวีสิโทรไปหา ผอ. เรื่องที่เพิ่นคอมเพลนมานั่นนะจ้า สิโทรไปเว้ากับเพิ่นแหน่น่ะนะ เพิ่นสิว่าเฮาบ่สนใจเพิ่นซั่นเด้ นั่นแหละ สายวีสิโทรไปกันเด้อค่ะ กราบเรียนท่านค่ะ กราบเรียนท่าน ผอ. ค่ะ สายวีคนปากแปรค่ะท่าน อ๋อ สายวีจะโทรมาเรื่องลาบเทาวันนั้นนะคะท่าน ค่ะ ค่ะ สายวีต้องประทานโทษท่านด้วยนะคะ เรื่องนี้ เพราะว่าสายวีไม่ทราบว่าท่านชอบทานดิบ อ๋อ ค่ะ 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 ท่านจะทานเหมือนสาหร่ายวากาเมะเหรอคะท่าน อ๋อ ถ้าลวกแล้วมันเหนียวแล้วมันยาวติดกันมากเหรอคะท่าน ค่ะ อ๋อ มันเกี้ยวเหลียกไก่ท่าน โอ้ย ต้อง สายวีขอโทษ <laughs> สายวีขอโทษนะคะท่านคะ ค่ะ แล้วก็เรื่องก้างที่ท่านเจอนะคะ ค่ะ ทางเชฟของเราได้รังสรรค์เมนูนี้มาเพื่อสุขภาพของท่าน เพื่อว่าท่านจะได้รับโปรตีนอย่างสมบูรณ์ค่ะ ก็คือว่าอย่างเต็มที่ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะท่าน เขาก็เลยตำเอาอินเกรเดียน เอาส่วนผสมทั้งหมดตำโขลกใส่กันหมด อาจจะมีบางตอนบางชิ้นที่มันไม่แหลกละเอียดค่ะ เพื่อว่าเราจะได้สกัดเอาน้ำแคลเซียมจากปลาทูนั้นนะคะ ซึ่งเอามาผสม เอามาเป็นส่วนผสมในลาบเทาค่ะ อ๋อ อันนี้อีฉันไม่ทราบ ไม่ทราบจริงๆ ว่าท่านชอบทานดิบ น้องเขาก็เลยเกรงว่าท่านจะได้รับพยาธิหรือว่าขี้กระตือกที่อยู่ในไอ้ลาบเทาอะค่ะท่าน ได้ค่ะ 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 ค่ะ ต้องขอโทษจริงๆ ค่ะท่าน แล้วก็เรื่องเล็บของกะปอมค่ะ ที่ก้อยกะปอมวันนั้นนะคะท่านคะ ทางเชฟของเราได้รังสรรค์เมนูนี้ให้มีความคล้ายคลึงกับอุ้งเท้าหมีที่ท่านเคยเรียนให้สายวีทราบว่า ตอนนั้นท่านไปทานอุ้งเท้าหมีอยู่ที่ต่างประเทศโรงแรม 5 ดาวค่ะ ทางสายวีก็เลยอยากจะให้ท่านได้ลิ้มลองรสชาติของอุ้งเท้ากิ้งก่าค่ะท่าน ค่ะ ค่ะ คือทางเชฟของเราได้รังสรรค์เมนูอย่างสุดฝีมือเลยค่ะท่าน อ๋อ เล็บมันไปขูดตรงลูกกระเดือกเหรอคะท่าน <laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะ อันนี้ดิฉันก็ต้องขอโทษท่านจากหัวใจนะคะท่านคะ ค่ะ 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 ท่านคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ท่านเมตตาเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านรับสายของสายวีนะคะ ขอบคุณมากค่ะท่านคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้า โทรเคลียร์แล้วจ้า เพิ่นว่าก็อย่าเฮ็ดจั่งซี้อีกเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าเทานั่นเพิ่นมักกินคือสาหร่ายวากามิ เพิ่นว่า Saivee ก็บ่จักเนาะ อัน Saivee ก็หวังดีกับเพิ่นนั่นล่ะ อันที่สอง อันเพิ่นผัดเคยเว้าให้ฟังว่าเพิ่นเคยไปกินอันอุ้งเท้าหมีอยู่ที่ต่างประเทศโรงแรมห้าดาว เพิ่นว่าจั่งซี้ Saivee ก็เลยคิดว่าสิเอาอันก้อยกะปอมนี่ให้มันเหลืออุ้งเท้าแหมจ้า <laughs> เพื่อสิเอามารังสรรค์เมนูให้เพิ่นซะเด้ เพิ่นผัดบ่มัก นั่นล่ะจ้า จั่งเฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ผิดดอกนะพี่น้องจ้า จ้า นั่นล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ กับการติดตามรับชมจ้า